ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ Clean Audio CA-M1 นะครับ นี่ครับผม เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ ผมซื้อมือสองมานะครับ สินค้ามือสองนะครับ นี่คือตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์นะครับผม แล้วเขาให้มาเป็นทั้ง rack เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดู rack ที่เขาให้มาก็ ไปดูตอน แกะกล่องกันก่อนนะครับผมว่ามาเป็นยังไงนะครับส่งไปทางไปรษณีย์นะครับผมไปดูกันก่อนนะครับ โอเคครับ นี่คือหน้าตาของ rack นะครับที่ผมได้มานะครับผม นี่คือหน้าตาของมันนะครับเป็นขนาด 2U นะครับ ดูด้านในกันเลยนะครับผมเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมได้ในราคา 11,000 บาทนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่มีตัวตัดไฟด้วยนะครับผมของ NCS นะครับ แล้วก็เป็น Receiver นะครับ ของ MyCA Clean Audio CA-M1 นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องให้ดูนะครับผม ถอด สายจะขดอยู่ด้านหลังนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ ติด เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดที่ ปุ่ม power นะครับ เป็นความถี่ใหม่นะครับผมตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกับ มิก ตัวนี้นะครับผม V8 Plus นะครับ มิก V8 Plus นะครับผมเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือมีไมค์ Sennheiser E835 ด้วยนะครับผมเพื่อจะให้ดูกันเลยนะครับ เปรียบเทียบเสียงกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาของ Sennheiser E835 แล้วก็ Clean Audio CA-M1 นะครับ นี่ครับ ของ Clean Audio จะยาวกว่านะครับ นิดหนึ่งนะครับผม โอเค ไปดูกันต่อกันเลยนะครับ สายที่ผมใช้จะเป็นสาย ตัวนี้นะครับ สายแจ็ค แบบนี้นะครับ หัวหนึ่งใหญ่หัวหนึ่งเล็กครับเพราะว่า มิกตัวนี้มันจะเป็นรูไมค์ที่ รูเล็กนะครับผม ทดสอบให้ดูทั้งสองไมค์เลยครับ อันนี้เป็น in ear นะครับผม ES4 นะครับผม in ear ของผมนะครับ แล้วก็เสียบไปที่จุดนี้นะครับ ทำไม สายตัวนี้เราจะต่อเข้ากับโทรศัพท์ เป็น USB นะครับเสียบเข้ากับ sound card นะครับ ตัวนี้ก็คือเสียบเข้ากับ ตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับผม เอาเปิด เสียงมันก็จะมีเสียง G นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้งานผมจะมาบอกอีกทีนะครับ เช็ค โอเคเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับผม
Okay.
และเบสกลางแหลมผมจะ ใส่ไว้ที่ เปิดปรับไว้ที่กลางนะครับกลางทั้งสองนะครับ อันนี้ที่เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจาก ไมค์ Sennheiser E835 นะครับผม และตัวนี้จะเป็นเสียงของ Clean Audio CA-M1 นะครับ2ตัวนะครับ ทดสอบทดสอบ check one two ทดสอบทดสอบ check one two ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ check one two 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 เสียงอาจจะไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวปรับให้หมดเลยนะครับ ของ Sennheiser จะปรับได้ถึง 9 นะครับ แล้วก็ของ Clean Audio CM1 นะครับผมจะ ปรับได้ถึง 16 นะครับ เสียงของเต็มทั้งคู่นะครับฟังเสียงกันนะครับผมส่วนตัวไหนจะดังกว่า แต่ความรู้สึกของผมก็คือ Sennheiser จะเสียงจะหนากว่านะครับผมของ Clean Audio จะเสียงใสนะครับเสียงกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเป็นเพลงกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีการแนะนำ ของการใช้งานนะครับของ Clean Audio ca-m1 นะครับ แล้วก็ของ Sennheiser นี่ก็ ยืมเข้ามานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังแบบใส่ reverb สักหน่อยแล้วกันนะครับ ชู ชูทดสอบ ทดสอบเช็ค one two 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 ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ชูชูชู ชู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 ทดสอบ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวออกเข้ากับเดี๋ยวเป็นเปิดกับ The Book เปิด YouTube คาราโอเกะกันนะครับผม มาฟังกันเลยนะครับ ที่มันเปลี่ยนไป ตอนไหนกันแน่ไม่อยากสาไม่มีมาเลี้ยวมอง ปล่อยฉันไว้บนถนนทอดยาวน้ำตาซึมตัวสั่นเพราะฉันกลัว สี่เท้าอยู่บนถนนไม่เคยกลัวท้องฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตายเพียงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายรอดตายผ่านวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจูนคลื่นกันนะครับผมของ Clean Audio E เอ้ย <laughs> Clean Audio CA-M1 นะครับโอ้
Okay.
ชงกันหมดแล้วครับ คลื่นนะครับผม เรากดไปที่เซตนะครับปุ่มกลางนะครับ กดไปที่ปุ่มกลางนะครับผมปุ่มนี้นะครับปุ่มกลาง ปึ๊บ เลือกไปที่อยู่ไหนกดปิดตัวเด นะครับผมกดถ้ากดมันกระพริบแบบนี้นะครับเราก็กด อันนี้เป็นแบบการจูนคลื่นช่องว่างแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่คลื่นความถี่ช่วงนี้ก็คือ748ถึง758นะครับแต่ตัวที่ผมได้มามัน เยอะกว่าครับผมประมาณ740ถึง765กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามันอยู่ในย่านความถี่ที่ความถี่ใหม่ถูกกสทช.นะครับผม แต่มันอยู่ในช่วงที่ใช้ได้นะครับ ครับเรากด ขึ้นบนนะครับเอาไม่ทัน กดใหม่นะครับผมกดกระพริบปั๊บกดขึ้นบนนะครับ รอมันนิ่งนะครับพอนิ่งเสร็จปั๊บ แล้วก็ ใช้ไมค์แบบนี้นะครับเปิดไมค์แล้วก็ หันออกนะครับ จากนั้นก็ให้ไอตัว อินฟราเรดตัวนี้นะครับผมตรงกับอินฟราเรดที่ ตัวนี้นะครับ ตัวของ receiver นะครับก็คือตัวสีแดงๆเนี่ยครับนี่ครับตัวนี้ครับโอเค ก่อนเราจะ sync เราก็ต้องกด นะครับ ที่ volume นะครับหนึ่งทีนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเสียงจะได้ใช้ได้เลยนะครับผม ขึ้นตรงกันแล้วนะครับ อยู่ที่754นะครับผม.750นะครับ channel ที่59นะครับผม แล้วก็จะมีแบบ จูนคลื่นความถี่ด้วยตัวเองนะครับก็คือเซตกดเซตนะครับจากนั้นก็กับพอมันกระพริบแล้วก็กด ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีโหมดล็อกนะครับ แล้วก็มี squelch นะครับ ก็ ผมก็ทุลักทุเลกันหน่อยนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นการ sync ที่ง่ายมากนะครับแต่มันจะเป็นการ sync แบบอัตโนมัติไม่ได้นะครับผม วิธีการ sync นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เรากดไปที่เซตนะครับ ของ Sennheiser นะครับ 2835นะครับกดตัวกลาง นี่ครับ กดกระพริบ ปึ๊บก็จะเลื่อนเลื่อน โอ้โห เรามาเปลี่ยนตัวหลังกันดีกว่า กดเซตไปอีกนิดนะครับมันจะเป็นตัวที่ตัวหลังนะครับ ตัวช่องนี้นะครับผม สมมติเราช่องนี้แล้วก็กดเซตนะครับในจากนั้นเราก็กด sync นะครับ กดที่ท้ายมันครับผมนี่ครับมันจะมีปุ่มให้กดนะครับ กด sync ไอ sync ตัวนี้กดแช่ไว้นะครับผมแล้วก็เราไปกด ที่ sync ตัวนี้นะครับ และมันก็ใช้ได้แล้วนะครับผม มันเป็นเลขเดียวกันแล้วครับผม11นะครับ คลื่นความถี่จะดูที่ไมค์ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น794แต่794นี้คลื่นความถี่มันใช้ไม่ได้นะครับผมไมค์ Sennheiser E835 มันจะใช้ได้ที่803ถึง806นะครับผม ที่จะผ่านกสทช.นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับจาก803ถึง806แต่มันเป็นคลื่นความถี่ที่แคบนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบการ รีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมในช่อง ที่จะลงนะครับผมขอบคุณครับ